ผัดเก่งตัวเป็นรางวัลเด้อจ้าเด้อดูรางวัลก่อนจ้า ดูรางวัลนะจ้าดูรางวัล รางวัลจ้ารางวัล คนก็ย่างหลายนะแต่บ่ค่อยจะซื้อของรางวัลเด้อจ้า รางวัลจ้ารางวัล รางวัลจ้ารางวัลเด้อ รางวัลจ้ารางวัล
สบายดีเลยอะ ครับก็จบ
จบแล้วเออดีแล้วจบแล้ว
จบเกมก็ได้บำนาญ
รางวัลจ้ารางวัลเด้อดูรางวัลจ้าอุ้ยตาเล็ก เที่ยวตลาดเหรอลูก
กินน้ำ น้ำมีแล้ว
รางวัลจ้ารางวัล รางวัลจ้ารางวัลเด้อ รางวัลจ้ารางวัล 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 รางวัลเด้อจ้าเด้อดูรางวัลจ้า ไม่มีคนดูเลยมีคนดูลอตเตอรี่เลย รางวัลนะจ้ารางวัล รางวัลเด้อจ้าเด้อดูรางวัลเด้อ รางวัลจ้ารางวัลเด้อรางวัล โอ้คนยางหลาย เนาะคนยางหลายแต่บ่ค่อยซื้อของ รางวัลเด้อจ้ารางวัล อ้าวสวัสดีค่ะคุณครู
โอ้ภูผาเป็นหนุ่มแล้วเนาะ
ฮะ
ภูผาเป็นหนุ่มแล้วเนาะ
เป็นหนุ่มแล้วเห็นเจอจงโตเจอตรงไหน
ไม่คิดเอานะเห็นเด็กๆเขาเรียนที่นี่ใช่ไหม
โอ้ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว แม่นค่ะแม่นเรียนที่นี่
เออ
เขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาก็ไม่ได้ไปเรียนเพราะว่ามันเป็นวันหยุดวันจันทร์เขาไปเที่ยว
ใช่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 พรุ่งนี้วันหยุด
เขาจะไปเที่ยวบุรีรัมย์แล้วใครไปเป็นผู้ปกครองแล้วลูกไม่มีโตแล้วเพิ่นว่า
วันบิน พอแล้ว
แล้วเพิ่นโตแล้วป.2โอ๊ยคุณครูเอ้ยข้อยละสะออน
ใช่ใช่ใช่ พูดเป็นจะตาย
<laughs> แม่น
คำพูดคำจาน่ะ
แม่นอุ๊ยคักเลยยัง
แล้วขี้สงสัยแต่เวลาพูดเนี่ยตาค้าง <laughs> เอาไงบอกมา
<laughs>
สมัยเรียนแค่อนุบาลเนี่ย
เออก็ยังว่าอุ๊ยเอาภูผา <chuckles> <coughs> รางวัลจ้ารางวัลเด้อดูรางวัล <coughs> โอ้ บักอย่างโดนบ่มีคนถามเลยลอตเตอรี่ช่วงนี้ ลอตเตอรี่ช่วงนี้บ่ค่อย มีคนถามเลย รางวัลเด้อจ้ารางวัลเด้อ รางวัลจ้ารางวัล เอานี่เอามาเบิ่งทางฝั่งผักนี่อะผักอันนี้ผักเด้อผักนี่ผักบักถั่วบัดนี้ บักถั่วบักแตงทางนี้บักถั่วบักแตงจ้า อันนี้ทางนี้บักถั่วบักแตงเลย ของยายติ๋ว นี่ถั่วแตงของยายติ๋วเด้อ ทางนั้นของยายจ๋า ผักยายจ๋า ผักยายแม่ครูแอ๋ว ทางนี้ผักแม่ครูแอ๋ว ทางหน้ามีแต่ร้านผักจ้า เบิ่งเด้อจ้า รางวัลเด้อค่ะ เบิ่งก่อนจ้า มันซ่อนอยู่เด้อค่ะ เปิดเบิ่งได้ใบเดียวจ้า เป็นเลขใบเดียว เอาเห็นยังไง ปอกเสร็จแล้วบ่หอมเจ้า
เดี๋ยวปอกข้าวหัวอยู่
เออ แตงจ้า ถุงละ 20 บาท แตง ถุงละ 20 บาท <coughs> อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ย่ามาภูผานำแหน่เด้อจ้าเด้อ มีข้อคิดเห็นหยังไงก็เว้าให้จ้ากันแหน่เด้อจ้า ค่ะ คือสิส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า